Gen C Reporters วันนี้พาไปเรียนรู้กิจกรรมสานสัมพันธ์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของชมรมบาฮาซามลายู ของนักศึกษามุสลิมในพื้นที่ชายแดนใต้ที่เข้ามาศึกษาต่อที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ นอกจากจะเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเรียน ก็ยังช่วยสร้างมิตรภาพระหว่างกันด้วย ติดตามจากรายงานนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ
บาฮาซามาลายู หรือชมรมภาษาและวัฒนธรรมมาลายู มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ถือเป็นพื้นที่หนึ่งของกลุ่มนักศึกษา 3 จังหวัดชายแดนใต้ ที่เลือกเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และเลือกใช้ชีวิตในจังหวัดภูเก็ต
มาจากจังหวัดยะลาครับ
หลักๆคือเหมือนกับรวมตัวรวมกลุ่ม หลักๆแล้วก็เผยแพร่สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเผยแพร่เหมือนกับเรื่องวัฒนธรรมของเรา3จังหวัดอาหารการกินชุดการแต่งกายของ3จังหวัดก็มีแบบอื่น วัตถุประสงค์คือรวมตัว3จังหวัด
สมาชิกของเราจะมีทั้งหมดประมาณ300กว่าคนประมาณ300กว่าคนถ้าเริ่มตั้งแต่ปีก่อตั้งถึง ตอนนี้ก็ประมาณ300กว่าคน
พวกเขาร่วมกันจัดงานชื่อบาลิกกัมปง มีความหมายถึงการกลับบ้าน เป็นกิจกรรมเพื่อพบปะระหว่างสมาชิก จัดการแสดงและทำอาหารกินเองแบบที่เคยทำที่บ้าน
ชมรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวของดิฉัน ดิฉันรู้สึกว่าเป็นความอบอุ่นอย่างมากค่ะ เมื่อได้เข้าชมรมนี้ ชมรมนี้เป็นอีกแรงผลักดัน ได้มีกำลังใจในการศึกษาต่อที่นี่ค่ะ แล้วก็พี่ๆและเพื่อนๆที่นี่ในชมรมนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่ที่สามารถคุยได้ทุกเรื่องค่ะ
ถึงแม้จะเป็นชมรมภาษาและวัฒนธรรม แต่พวกเขาก็ทำกิจกรรมอาสาสมัคร เช่น ทำค่ายอาสา อบรมเด็กๆ ช่วยพัฒนาชุมชน และช่วยเหลืองานมัสยิด โดยระดมเงินทุนกันเอง ผลที่เกิดทำให้นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนแล้ว สมาชิกที่ไกลบ้านก็ได้พบปะเพื่อนมิตรในระหว่างทำกิจกรรม